สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักในการตัดหน่อไม้ ให้ได้กิ่งพันธุ์เพิ่มอีกสองกิ่งสามกิ่ง ขั้นตอนแรก เราเลือกหน่อไม้ที่เราจะตัด จะดูตาหน่อไม้ ตาหน่อไม้จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย เป็นตาหน่อไม้ ปอกเปลือกแกะ ปอกเปลือกหน่อไม้ที่เราจะตัด เราก็จะได้ภาพแบบนี้ เป็นตาหน่อไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กิ่ง พอตัดแล้วทิ้งไว้สัก 2-3 เดือน เราก็จะได้กิ่งพันธุ์เพิ่ม ตาหน่อไม้มันจะแตกยอดออกมาเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ทำกิ่งพันธุ์ได้ แบบนี้ แบบนี้ ตัวนี้ใช้ได้แล้วครับเนี่ย รากออกแล้ว ตัดไปลงปลูกได้เลย ช่วงนี้ฝนตกอยู่ ดินชื้น การขยายพันธุ์ที่ไม่ต้องตอนไม่ต้องชำ อันนี้ตัดปีที่แล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้กิ่งพันธุ์ ตัดปลูกได้เลย รากงอกแล้ว ตัดตรงนี้ ลงปลูกในดิน ความเฉียงสัก 45 องศา คลิปหลังจะพาไปดูในการปลูกหน่อไม้ แบบไม่ต้องตอนไม่ต้องชำ คนขี้เกียจตัดแล้วปลูกเลย ตัวนี้ก็เป็นกิ่ง ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ รากงอกแล้ว ตัดปลูกเลย หน่อละ 2 โลขึ้น สามหน่อสี่หน่อ ราคาตกครับช่วงนี้ <laughs> ขายออกโลละ 20 บาท ตัวนี้ก็ตัดเมื่อช่วง 2 เดือนที่แล้ว ขอจบคลิปวิดีโอเท่านี้ ขอบคุณครับ